อัปเดตรถคันนี้หน่อยนะทุกคนที่ไอ้บอกว่าจะติดชุดแต่งให้รอบคันตอนนี้ไอ้ติดให้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยแสงมันแบบว่าไม่ค่อยมีใช่ไหมตัวรถมันจะดูออกเป็นสีดำๆนะทุกคน แต่จริงๆมันไม่ใช่สีดำนะ มันเป็นสี Cosmic Blue นะครับ นี่เป็นไงชุดแต่งที่ไอ้ติดมา นี่ติดเป็นตัวทรง RS มาให้นะครับทุกคนอ่ะลองมาไล่มาดูตัวรถกันเป็นไงคันนี้ยางยังเป็นยางปีใหม่อยู่เลยนะ สีเนี่ยสีนี้ผมบอกว่าแม่งโคตรสวยอะเวลาออกแดดอะสีมันจะเป็นแบบประกายมุกมุกสีแบบออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยโอ้โหรถสวยมากเวลาออกแดดนะทุกคนดูดินี่สปอยเลอร์ก็ได้มานะครับพร้อมกับชุดแต่งด้านข้างแบบนี้เห็นไหมรถมันดูเต็มขึ้นเวลามีชุดแต่งอะทุกคนดูท้ายรถกันนี่ ท้ายรถแอบติดโบไว้ให้ด้วยนะทุกคน ซอกต่างๆเดิมนะครับ อุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะทุกคน คือได้รถแบบนี้เลย ไป เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงดีกว่าว่าเป็นไงนะ เฮ้ยภายในก่อนภายในก่อนเบาะหนังสีดำนะครับ ทุกคนเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบ